วัสดีครับ
ครับผม
ครับผม อันสวนผักขะแยะผู้ใดก่อครับพี่
สวนผักสะแงะ ผักสะแงะ สกลฟาร์ม
สกลฟาร์มนะครับ โอ้ ปลูกหลายบ่พี่นี่
ปลูกประมาณไร่กว่าๆ นี่ละ
โอ้ ไร่กว่าๆ
ยาวไปพุ้น ปลูกนำซ่องกกไม้กกตอก กกทุเรียนหน่อย
ครับ
บ่มีไฮ่ว่าง
บ้านนี้ไอ้ปลูกมาโดนแล้วบ่ครับ รอบนี้
ตัวนี้ปลูกหว่างปีกายนี่ละ
ปีกาย
ฝนปีกายนี่
อันนี้มันตัดไปหลายเทื่อแล้วแม่นบ่ครับ
โอ้ หลาย
จื่อได้บ่ ทำเงินมาหลายเทื่อแล้ว
แม่น หลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วนะครับ
มันตัดแล้วมันก็โป่งขึ้นมาใหม่ บ่ได้ปลูกอีกนะ ปลูกผักสะแงะ
ปลูกทีเดียวแล้วเลยว่าซั่นเถาะ
แม่น
บาดนี้ไอ้งามๆ จังซี่ เฮาตัดปั๊บ เฮาเฮ็ดจั่งใดต่อครับ
ก็เอาปุ๋ยหว่าน
ปุ๋ยอิหยังครับ สูตรใดหนอ
ปุ๋ย 2577 ยาลาพุ้นแล้วปลูกหว่านหั่น
โอ้
มันจั่งขึ้นไว
มันจั่งคัก
แม่น นี่ก็ใส่ 2577 ได้นี่
ครับ
หว่านทีเดียวเท่านั้น
แล้วก็รอเก็บ
หว่านทีเดียวก็ได้ตัดตัวนี้
ครับ บาดนี้อันมีหนอนมีแมลงอิหยังอยู่บ่ครับ
โอ้ย หลายโพด ปายาบ่ได้
ฉีดเรื่อยๆ ติซั่นนะ
ฉีดตลอด
ประมาณจักมื้อฉีดเทื่อหนึ่งครับ
ยามมันมีมาแหล้ว
ยามเห็นพุ้นเนาะ
แม่น
ยามเห็นค่อยมาฉีดเนาะครับเนาะ
เออ แม่น
ยาตัวใดนะครับ พอบอกได้บ่เนาะ
บ่เห็นก็บ่ฉีดแล้ว โอ้ ยานี่มันก็หลายยาหลายโต ฉีดซ้ำบ่ได้ คันฉีดซ้ำมันก็บ่ตาย
ครับ ก็คือเปลี่ยนยาเนาะ
แม่น
สลับยาว่าซั่นเถาะ
แม่น
ไปร้านค้าโลดว่าซั่นเถาะ
ไปร้านค้า บ่ร้านค้าก็สั่งเอาในเน็ต ในลาซาด้าพุ้นแล้ว ครับ ส่วนมากขี้คร้านไป บ่มีเวลา
จะแม่นคัก เออ บาดนี้ไอ้เป็นเชื้อรามันเป็นอยู่บ่ครับ
เป็น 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 อยู่บ้านนี่ก็มีอยู่
เป็น เคยเป็น แต่ก็ใส่ยา
รา อันราดำราไหม้นี่
ครับ มันยุบลงไปแม่นบ่ครับ
แม่น มันเปื่อย
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ครับ
ก็ฉีดยาคือกันแหละ
ก็เซาคือกัน
ฉีดยารา เซา เซา
ฉีดยาตัวใดพอบอกได้บ่ครับ หรือว่า ยาหยังครับ
เมทาแลกซิล
เมทาแลกซิล โอ้ ยาสามัญ ฉีดเข้าไป
ฉีดเข้าไป
3 มื้อฉีดเทื่อหนึ่งอยู่บ่นี่ หรือแล้วแต่
ก็แล้วแต่มันเป็น
ครับ
เขาฉีด
แต่ว่าอันช่วงนี้ก็คือเฮาบ่ได้ป้องกันบ่
บ่
ก็คือเห็นหนอนค่อยฉีดหนอนจังซี่เนาะ
ยามมันเห็นขึ้นมากินใบบองๆ แยง มันแยงไฟเบิ่งขึ้นก็เห็นหลายจั่งฉีด
ครับ
ฉีดซ้ำๆ ก็ได้ฉีด
ครับ
ฉีดซ้อนๆ กัน ฉีดแบบดี
บาดนี้อันปุ๋ยทางใบอิหยัง ฮอร์โมนอิหยังสิเฮาได้ฉีดบ่ครับ
ฉีดฮอร์โมนเขียว
เป็น
พุ่งเศรษฐีนี่
2555 บ่ ถุงสีเขียวเนาะ
แม่น
มา บ่มีหวงเคล็ดลับเลย
โอ้ย สิหวงหยังเนาะ ไผเฮ็ดได้ก็เฮ็ด
สุดยอดอีหลี
ไผดูก็เฮ็ดเอา
มันเป็นตาปลูกอยู่บ่ล่ะครับ ปลูกมามันสิมีผู้ซื้ออยู่บ่ล่ะนี่
โอ้ย มันบ่อ่างเลยนี่
บ่อ่าง
เออ ถ้าบ่มีผักตัดให้เขา
มื้อนี้เขาสั่งจักถุงครับ
30
30
เออ
ปาด
30 ถุงนี่
ตัดจักคนนี่
ตัดสามคนดีๆ นี่ ผู้ละ 10 ถุงก็เอาว่าซั่นเด้นี่
ผู้ละ 10 ถุง
ตัดบ่เก่ง
เดี๋ยวนี้ถุงละจักบาทครับ บอกหน่อย
โอ้ย ถุงละ 30 บาทเท่านั้น ยามแล้ง บ่คือหน้าฝนดอก
หน้าฝนนี่เคยได้สูงสุดถุงละจักบาทครับ
130
130
แม่น ปีแล้วนี่ 130
ตัดมื้อละ 30 ถุงก็พอ
โอ้ย เอามื้อละ 20 พอ คันหน้านะ
<laughs>
พออยู่แล้ว
โอ้ คักขนาด อันนี้เป็นธุรกิจในครัวเรือน ผักอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะใช้ได้
แม่น
คือแบบเขาซื้อทั้งหน้าฝน หน้าหนาว หน้าร้อน
ทุกยาม ขายเบิดปี
ซื้อเบิด
เออ
ซื้อตลอด
แม่น
แล้วก็ปลูกเทื่อเดียวครับพี่น้องมึง แล้วบาดนี้เฮาหดน้ำ เฮาก็หว่านปุ๋ย
ขายอยู่ 2-3 ปีพุ้นบ่จัก คันบ่เป็นโรคราตายเบิด คิดว่า
ครับ
แต่ว่าอยู่นี่คือยังมันพออยู่อยู่ ราก็ได้ เป็นมาก็ฉีดยาเอา
ครับผม อันนี้เพิ่นมีรถมารับเนาะ
แม่น
แม่ค้าสั่งซุมื้อซุมื้อครับพี่น้อง โอ้ เป็นตาออนซอนหลายนะครับ
สั่งคู่มื้อคู่มื้อ สั่งก็มีผักตัด
เบิ่งเบิ่ง ตัดก็ง่ายง่าย ปวดนะ ปวด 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 ปวด
<laughs>
ระวังนิ้วแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ
โอ้ย แม่น ผู้เซียนเนี่ยก็บ่เป็นหยัง <laughs> แต่ว่าข่อยนิ้วขาดมาหลายเลยเด้อ เซียนก็ได้
เซียนก็ได้ นี่นะครับ ผักขะแยะนะครับ เบิ่งพุ้นนะครับ ทางพุ้นที่เพิ่นบ่ทันได้ตัดเนาะ อันนี้ปลูกในระหว่างที่ว่างของทุเรียนนะครับ จักหน่อยทุเรียนออกดอกแล้วก็จัดในป่าอยู่เนาะ
ป่าแหละ แต่ฝั่งพุ้นนี่ป่าเลย
นี่ครับ ตอนนี้ก็หารายได้ รายได้เข้าทุกวันนะครับ
รายได้เข้าทุกวัน พอได้ซื้อปลาทูอยู่ แม่นบ่
ครับผม บาดนี้คือเฮาตัดแล้วเฮาก็ใส่เข่งแล้วก็ใส่ถุง
แม่น
รอส่งเลยบ่
ก็เขามาเอา
เขามาเอาเนาะ
เออ ค่ำๆ แน่
ค่ำๆ จักหน่อยนี่บ่
ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มพุ้นแล้ว มีขายยามแลง เพิ่นมาเอาไปไว้
ครับ
เอาเก็บไปไว้ยามแลง
ยามเช้าก็ไปขายแต่เช้า
เออ แม่น เพิ่นก็ออกแต่เดึก
โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ ส.สกลฟาร์มมากๆ เลยนะครับ สำหรับข้อมูลในการปลูกผักขะแยะนะครับ หรือสะระแหน่บ้านเรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะ